กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง KatsuruTH กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Hero ไม่ใช่ Harvest Moon Hero of Leaf Valley กันนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 8 กันแล้ว ออกจากบ้านเลย ดูสิออริเลีย ดูเหมือนจะมีคนอาศัยอยู่ที่นี่ละ ก็ไม่รู้สินะ คุณคิดว่ามีคนอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ แน่นอน ถึงมันจะดูบ้านเก่าๆมากก็เถอะ แต่ฉันรู้สึกว่านี่เป็นที่อยู่อาศัยของใครสักคน ฮะ แล้วดูสิ มีคนเพิ่งออกมานั่นไง อะไรนะ จริงเหรอ สวัสดีตอนเช้านะพ่อหนุ่มน้อย ข้าคิดว่าชะตาฟ้าลิขิตให้เรามาพบกันในครั้งนี้ จริงๆแล้วข้าแน่ใจว่าท่านเทพธิดาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพบกันโดยบังเอิญแน่นอน ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าท่านเทพธิดานะ เฮ้อ เราไม่แนะนำตัวกันก่อนเหรอ โอ้ จริงด้วย ต้องขอโทษด้วยนะพ่อหนุ่มน้อย ข้าคือเซตเตอร์ เป็นนักบวช และนี่คือซิสเตอร์ออริเลีย พวกเราย้ายมาอยู่ที่โบสถ์ในลิฟวอลเล่ เรา กำลังออกทักทายและแนะนำตัวกับทุกคนอยู่ พลังที่นำพาเรามายังบ้านใหม่ เป็นพลังเดียวกันที่ทำให้เรามาพบกันในวันนี้ สงสัยใช่ไหมว่า พลังนั้นคืออะไร พลังนั้นคือพลังแห่งความรักนี่เอง เฮ้ย ทำไมคุณถึงพูดจาเฉยๆแบบนี้ตลอดเลยนะ เธอพูดแบบนั้นต่อไปอีก ไม่ใช่ ถ้าพูดแบบนั้นต่อไปอีกแล้วก็ ทุกคนก็คิดว่าฉันเป็นแบบเดียวกันหมดแน่เลย ออริเลีย เธอหมายความว่าอะไรเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าฉันหมายถึงอะไร ยังไงก็เถอะ ฉันอยากเริ่มทำความสะอาดห้องฝุ่นๆนั้นแล้ว เลยอยากจะกลับไปก่อนนะ ออริเลีย กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เธอไม่เคยฟังฉันเลยจริงๆ ถ้างั้น ถ้าเช่นนั้นต้องขอโทษด้วยนะ อย่างไรก็ตาม โบสถ์ของเราอยู่ทางเหนือจากที่นี่ใกล้ๆทะเลสาบ เชิญมาเยี่ยมชมได้เสมอเลยนะ ขอให้ท่านเทพธิดาคุ้มครองและอวยพรคุณนะ ไปละ วันนี้ต้องให้อาหารหมาก่อน เอาเป็นปลาแล้วกัน มากินซะเจ้าโบ ทำกิจวัตรประจำวันต่อไป มีเงินอยู่เท่าไหร่นะ160ซื้อไข่ดีกว่า เพื่อเพิ่ม ในการเลี้ยงดู และในการผลิตไข่ จับหมาได้ยังหว่ายังไม่ได้นะ โอเค มันยังไม่ไปกิน วันนี้ก็มาทำเหมือนเดิม คุยสเต็ป2รอบ กับชาวบ้าน วันนี้วันจันทร์ เป็นวันที่อากาศดีมาก เหมาะแก่การตกปลา7 โมงแล้ว ร้านนี้รับซื้อหอยเปล่าวะ ไม่รับซื้อเว้ย เอาไปวูดดี้แร่ วันนี้เรามาทำเหมือนเดิมทุกๆวันนะ เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะ คุยกับทุกคนเหมือนเดิม ตามสเต็ป ไหนดูข้างในโบสถ์สิว่าเป็นยังไงลืมหมดแล้ว ตรงนี้มีเทียนหนึ่ง แจกันแล้วก็เป็นพรมแดง กว้างน่าดู แล้วก็มีชั้นสอง เป็นชั้นเก็บของและ ที่นอน ใครวะเนี่ย โอเค ตามสเต็ป น่าจะเป็นไอ้สองคนนี้น่าจะเป็นพ่อลูกกันนะ มาลุงขอซื้อไข่หน่อย หนึ่งฟอง จากนั้นก็คุยเหมือนเดิม ตามสเต็ป มาขอเก็บหญ้าหน่อย9 โมงปุ๊บคุณลุงออกจากบ้าน มาคุยกันก่อน จากนั้นก็ไปบ่อน้ำพุไม่ใช่บ่อน้ำพุบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็ถือแอปเปิลรอเพื่อที่จะโยนบ่อ และขอพร เพื่อให้เพิ่มมิตรภาพสาวๆ รอให้ถึง10 โมงเช้านะ พอทำเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำเหมืองแร่ต่อ มาไหนดูซิ ว่าเหมืองแร่จะเป็นเหมือนเดิมไหม โอเคเหมือนเดิม แพทเทิร์นเดิม ทุบ perfect ไหนดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ 450 ก็ยังดีนะ จากนั้นก็ไปซื้อเมล็ดต่อ เพื่อที่จะไปปลูก โอ้ เจอสองคน ไป อ่ะ เอาหญ้าแดงไป ทีม ผู้รักแมลง แต่ไม่มีแมลงให้ เพราะว่าเอาแรงไปตกปลา ไหนดูซิเราจะมาซื้ออะไรดีวะ อันนี้แล้วกัน คืออะไรไม่รู้นะ สักเสียน โอ้โห เหลือ340ปอยปอยปอย Animal Chicken น้ำวิเศษที่ทำให้คลอดลูกได้ วัว ม้า ม้าไม่จำเป็นต้องซื้อนะ เดี๋ยวว่ามันจะมีอีเวนท์ที่จะได้ม้าฟรี ไปคฤหาสน์บ้านสองชั้นกันต่อ สวัสดีมาธา ฮัลโหล น้องเดีย เอ้ยไม่ใช่ น้องจีน่าก็ยังอยู่ แล้วตรงนี้ก็เป็น โอเค ไม่มีอะไรละ ไปกันต่อ มันจะมีเหตุการณ์ไหมวะ แป๊บนึง ขอลองพิสูจน์หน่อย เออ มีจริงด้วย ดีที่จำได้ เออ พระอาทิตย์ตก สวยจังเลย พระอาทิตย์ขึ้นและตกทุกวัน ทุกวันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อือหือ มีน้ำตาคลอด้วย ถ้าพระอาทิตย์ตกนั้น เป็นอะไร เป็นคุกกี้ล่ะ โอเค กูยืนขึ้นเลยครับ ไปละ มึงจะเพ้อเจ้ออะไรก็เพ้อเจ้อเลยอ่ะ เต็มที่ โอ้ ฉันหิวมากจนทนไม่ไหว หือ คุณจะไปไหนครับสรุ รอด้วย <laughs> เหมือนตลกอะไอ้เหี้ย ไอ้ตรงนี้มีของไหม ไม่มี คุย2ครั้ง จากนั้นก็เอาปลาไปให้ เพื่อที่จะเอาปริ้นภาพมา เดี๋ยวค่อยตกนะ ไปปลูกพืชก่อน ไปรดน้ำ ปลูกพืช เก็บไก่ แล้วไปตกปลากัน ยาวๆ จอบพร้อมไป let's go โอเค เราจะปลูกตรงนี้แล้วกัน 1 2 3 4 โอเค โรยเมล็ดลงไป 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่ 9 9แหละ แล้วกูจะเดินออกมาทำไมวะเนี่ย รดน้ำดิ รถผิดช่อง เหนื่อย จากนั้นก็ตักน้ำในบ่อ แล้วเก็บไก่ หมามันยังไม่เชื่องเลย มานี่มา ลูกเจี๊ยบ <laughs> จะกดลูกเจี๊ยบไปโดนประตูเฉย มา ได้เวลาเข้าบ้านแล้ว และเอาไข่ไปฟัก และได้เวลาตกปลา เกือบลืม คุยกับทูต เพื่อเพิ่มมิตรภาพ จ เอาละ ตกปลาข้างโบสถ์เนี่ยแหละ ไปเจอพอนตะอีกแล้ว มา น้ำลึกมา โอเค โอ้โห ขยะ มา จะมีใครมากินไหมอ๋อ ขยะอีกแล้ว โอ้โห มีแต่ขยะ เอ๊ะ ปลานี่หว่า ไป ตกไป ตกไป โอ้โห ตัวนี้เมิน อยากเมินก็เมินไป เราดัก ได้ปลาเล็กอีกแล้ว ไป ได้สูตรอาหารปลามา ไม่ใช่สูตรอาหารปลา สูตรทำอาหารปลา ไป เอาผลไม้ไปกินไป อ่ะ ส้มให้ จากนั้นกลับบ้านนอน จบของวันนี้นะ มีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่นะ 340 เอาเงินไปอัปเกรดอุปกรณ์ดีกว่า โอเค วันนี้ก็หมดไป ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย